ลูกหลานย่าโมพิงเทวราชมาให้ดู
ว่า
ฟังป่าฟังดงเชิญพ่อ
ให้ ปู่เขียนให้
ให้ปู่เขียนให้
เฒ่าหลวง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลตอนนี้เราให้แม่หมอจิ๋ว ขอเลขธูปเรากับตะปู่ที่บ้านสองคอนให้เราในงวดวันที่17นะครับเด้อ ลุ้นกันว่า ปู่จะให้เลขไหนแกบอกมาแล้วไม่รู้เหมือนกันอยู่ที่ปู่จะเขียนให้เอาไปดูในคลิปว่า ตะปู่จะให้เลขไหนไปดูกันครับ
แสดงแล้วเด้อวันนี้
น้ำหนุ่งสา
ให้ชมให้เชยให้ลูกให้ลาบลูกหลานอยู่ดีมีแรงกันทุกคน
ริกาด้วย ถึง คนไม่สวย
ทางก็ให้ปลอดภัยภายเด้อทางรถทางเรือทำงานสิ่งไหนก็ให้รุ่งให้เรียง
เหมือนกาดำที่ต่างว่าเลียง
ให้ปกป่าแล้ว
ฟังเสียงมันดู
รักษาลูกหลานมาหาพึ่งบารมีของปู่นะวันนี้
เถิดสา ริกา
ให้โชคให้ลาบเด้อปู่เด้อให้อยู่ดีมีแรงเด้อให้ลูกหลานมาก็ให้ร่ำให้รวยให้มีอยู่มีกินให้ลูกหลานไปตอนไหนก็ให้ออกตัวนั้นไปกองฉลากเด้อปู่เอ้ยวันนี้ก็อยู่จังหวัด
ดง
เอ้ยสิต่างว่าเดียง
ไหน ดังยิ่งกว่าเสียงพูดเสียงอะไร
ฟังเสียงมันดู เลเนยวิเล็กสาเลนาพี่น้องนา พ่อแม่ เอ้ย วิกาดง มารวมอนุรักษ์นี่ว่าเพลงโคราช ว่าให้มันคงเช่นแต่ว่าเพลงยังกะเดากะดุล แต่มีคีมยังถูกขีบยังถูกบีบถูกคันลินเพลงตอนกลางวันหมอเพลงเล็กเขียวหมดทุกคน ดูขาวแต่ตัวขาดแล้วไม่ใช่ถูกคืน ผมขาวสุดนะครับ ถูกคือเขาว่าผู้หญิงว่าโกนผู้ชายก็โยน แก้ตามคนหนึ่งแก้ผูกคนหนึ่งแก้ถามได้ไหมเขาตุ้มแก้ตอกว่าเพลงโคราชถ้าเล่นเป็นเรื่องก็ไม่มีเครื่อง ดนตรีดอกอยากให้เพลงดีปรบมือดังๆตามเสียงดนตรี เด้อ
ไหนใครขายลอตเตอรี่วันนั้นน่ะ
ไม่ได้ขายไม่เคยขายค่ะ
ใช่ไหม ใช่คนนี้ไหม
ไม่ใช่คนนี้ขายพระ
9 ดอกค่ะ
9 ดอกเนาะพี่เนาะ
กูก็ไม่ได้คือกันแต่ว่าจะมึงได้เลย
เออ ก็ไม่มาตัดนา ได้เดินมาโลนคือว่าแม่สมพร ดอกนา ปู่คุณด่านนายาสีนวล นี่ว่าได้มา เร็ว
เชียร์เชย
ที่ได้สมหวัง และเนื้อยังเน่เนียวมาโบกมาเล่าหุงเข่ายังมาเล
ขออะไรนี่
ย
เชียร์
ขอเลขอะไร
เชย
จักแล้วจะใครจะไปรู้
ให้ท่านนี่ลงมาฟังนะมาฟังป่าฟังดงเชิญพ่อเฒ่าหลวงคงให้ลงมานั่งฟังเนอ
ให้ปู่เขียนให้ อ๋อ ให้ปู่เขียนให้เลขทูบเด้อ ไม่แน่
นั่งฟังเนอให้ลงมาฟัง
ถ้ามี 4กับ2 มาเนาะ
นี่ไอ้นายเนอไม่ใช่ฟังนม
จักแล้วดู ปู่ยายก็ไม่รู้
ทูบปู่ทูบปู่
ฟังเงินเนยมีเงินน้อยเนนับเนอับเนนุนเตโกนนั่นคือบ้านบุญสมใจนึกอย่างนี้แนว เพลงโคราชจัดมา โอ้
ว่าหุงเกลือสูงก็ยังมีสา ขอให้ช่วยรักษา ดอกนาพ่อเฒ่าคุณตาเอ้ยยาสีนวลเอ้ย พ่อเฒ่าหลวงพ่อมาเอ้ย ให้คุณแม่สมพร คุณแม่สมพรกับแม่จ้อยนี่คนเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ให้คุณแม่จอยพอใช้นี่มีสู มีถามมีไทยจะไปไหนอย่ามีทุกข์ถึงมียาวมีสั้นให้มีล้านมีแสน
ที่อยากใช้ใคร
อย่ามีเจ็บมีไข้ให้มีสายมีขัวประกุมประกอบในครอบครัวอย่ามีขับมีเข็นขับมีเข็นอยู่บนสกลนครก็ย่อมมีฟัน มีแค่ ผลที่ทำมาตามสนองกราบลงท่านช่วยเหลือ ได้สมใจ แล้ว
แม่สมพรถูกงวดไหนครับงวดที่แล้ว ครับถูกหมดปีเลยนะครับทำไมผมไม่เห็นถูกสักทีครับ5 ปีแล้ว ครับสมเป็นคนเนาะงวดนี้นะครับงวดนี้นะครับ ทุ่มไปเลยนะครับทุ่มไปเลยตัวละ5 บาท
คนนี้อยู่ก็เบิร์ดยังไม่ได้เลยนี่
เอ้ยที่นี่ว่าให้มีเรือและเนื้อมีชานขอให้เจ้างาน ดอกนาแม่สมพรเอ้ยเนื้อมีโชค ให้หมดสิ้น ความทุกข์สายอย่ามีเลยนะเรื่องทุกข์สุขอย่ามีช้ำมีชองเงินทองไม่มีชัย
รวยได้ ว่าเกิดมาเป็นซุ้มมีหนุ่มมีสาวมันก็ต้องมียาวดอนาพระเทาคุณดานเอ้ยยาสีนวลเอ้ยมีสันนา ที่นี่ด้วย อันนี้แม่จอยได้เนาะ
เอ้ยนี่คนนี้แม่จอย คุณแม่จอยขอบคุณแม่จอยครับผมวันนี้ขอให้ คักๆด้วยครับเนี่ย เอ้ยเลยนะ ปู่คุณด่านนายาสีนวล เลยเนื้อทุกคืนวัน
อย่าแช่ใจ
เอ้ยว่าขอให้เมสมพรตลอดทางเมเปล ตลอดทางเมติว ครับ เอ้ยนะครับผมอยากเอ่ยครับ ให้มีความสุขมีและเนื้อชื่นบาน ฉันไม่พูดเป็นความวงงามเอ้ยความไว
อย่าแช่ใจ
นะ
อย่าแช่ใจ
เล็กวิลาด ให้โชคดีทวีเลืองามบ้านเนื้อเล็กวิลาดผิวงาผิวรำงามสะอาดดูอารามงามวิไล อารามงามวิไลขอให้ท่านนี่มีลาภเนื้อไม่ใช่ทวีลาม
ใช่ใช่
หาวทวี เลือ ว่าค่อยมีเงินล้านเข้าบ้านมหาถิ่นได้ถูกรางวัลที่หนึ่งจากสี่ที่ห้าที ไม่เลือกว่าปีไหนสุขใจ ตลอดปีนี้ว่าให้เมสมพรนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งจากครึ่งปี เนอ
โอ้ที่ให้แม่สมพรนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งจะครึ่งปี
ครับ
แล้วก็เจียวกระตังไปไว้ตรงไหนหมดแม่ถูกตั้งครึ่งปี
ไม่ต้องห่วงครับผมแหละที่มาคนแรก
ไม่ชา และนาชานนวันนี้ คุณแม่จอย พอใช้ หาเพลงมาแก้บนโอ้นี่ อันนี้ พอเท้าร่างทรงพอเท้า ว่าแต่พอเท้ามาอีก
แม่ติ๋วแม่ติ๋ว
จ้ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่ติ๋วนะคะ
ครับ แม่ติ๋วหรือจิ๋วครับ ติ๋วนะ แม่ติ๋ว ครับขอบคุณแม่ติ๋วครับผม ขอให้แม่ติ๋วสุขภาพร่างกาย
ขอบคุณมากครับสำหรับแนวทางรัฐบาลลาวในงวดวันที่ 17 นี้กับแม่หมอจิ๋วที่ อำเภอสูงเนินครับบ้านสองคอนหลังจากที่
อายุหลายแล้วบอกเขาไม่ดี
ให้เลขรัฐบาล
วันหนุ่มๆมันที่เขาดี
ไทยมาแล้วไป